ไปแล้วอันนี้ครับ การพับเบาะแถวที่สามนะพอ พับแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าโอ้โห นี่ครับทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับตลอดอายุสัญญาสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีนะครับ รถสวยผมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ต BIGCAR ศูนย์ศูนย์สี่แปดหกหกห้าเก้าแปด วันนี้นะครับผมมีรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอนะเป็นรถ ISUZU นะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Active สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวนะครับเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้นะครับมีอะไรโดดเด่นบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daytime running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับหรือว่า black gloss นั่นเองครับ ไฟตัดหมอกของเขาเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับท่านผู้ชมนะไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นโฉมนี้จริงๆเลยอ่ะไฟตัดหมอกเขาไม่มีให้นะแต่รู้สึกว่าเจ้าของเดิมนะครับที่ออกมาจากป้ายแดงนะครับเขาขอไฟตัดหมอกกับเซลล์มานะครับแล้วก็นี่ครับโลโก้ ISUZU โครเมียมนะครับด้านข้างนะครับสังเกตง่ายๆเลย ตัว Active นะครับก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดอยู่นะครับจะมาด้วยขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสองนะเป็นยางติดรถมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะล้อนี่สวยๆนะครับไม่มีรอยเบียดช่วงล่างดีนะครับท่านผู้ชมนะเห็นเลยนะครับตรงนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของตัวโฉม New MU-X นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะมีบันไดข้างมาให้ราวหลังคาไม่มีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำนะฮะไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างจะไม่อยู่กระจกจะอยู่ตรงบังโคลนหน้านะครับหรือว่าตรงแก้มซ้ายขวามาให้นะครับ คิ้วรีดน้ำของเขาเป็นยางนะครับจะไม่ใช่โครเมียมนะครับมีคิ้วกันสาดมาให้นะครับตรงนี้อ่ะ ภายในนะครับก็จะเป็นภายในโทนสีดำนะครับแผงประตูสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงครับแผงประตูนี้แน่นๆนะครับแผงประตูนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับโครงสร้างก็มาดูกันเลยนะครับโครงสร้างก็จะมีอ่ะฮะเห็นไหมเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับสวยๆนะครับตรงนี้อ่ะฮะ รถเดิมแน่นอนนะครับตรงนี้ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัว Active ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็น MU-X ตัวนี้มันก็จะมีอยู่สามรุ่นนะครับที่ออกมาก็มี MU-X อ่า Active Elegant แล้วก็ Ultimate นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ จะมี หนึ่งจุดเก้า สามพัน นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ แผงประตูหลังก็เหมือนกันนะครับสวยๆกริปนะครับนี่นะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับนี่ อ่ะสวยๆนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาแน่นอนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะสภาพล้อเนี่ยก็สวยนะครับยางก็ใช้ได้อีกยาวนะครับเห็นไหม ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเหลือๆลึกๆนะครับล้อแม็กสวยดิสเบรกสี่ล้อนะครับคัสซีต่างๆสวยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับตรงนี้อ่ะ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับก้านปัดน้ำฝนหลังมาให้ครับ ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะครับรมดำสองชิ้นนะติดกับฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับโลโก้ Isuzu นะครับนี่ฮะโลโก้ MU-X นะครับตัวนี้ก็ จะไม่มี park sensor ด้านหลังมาให้นะครับแต่เขามีกล้องมองหลังมาให้แทนนะครับนี่ กล้องมองหลังนี้เราก็มาติดเพิ่มนะครับนะ แล้วก็มีไฟทับทิมนะครับซ้ายขวาในกันชนหลังมาให้ฝาครอบใต้กันชนมีมาให้นะครับนี่ฝาครอบดูสปอร์ตขึ้นนะ นี่ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้าย manual อยู่นะครับนี่ manual อยู่นะครับแต่ถ้าลูกค้ามีกำลังนะหรือว่าชอบแต่งรถก็สามารถไปติดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับนะผมเปิดด้านท้ายมาแล้วผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูพวกหัวน็อตต่างๆนะครับว่ารถเป็นรถท้ายเดิมแน่นอนนะหัวนหัวน็อตนี่ไม่มีขยับนะครับเห็นไหม สวยๆไม่ต้องเป็นอาร์คเดิมนะครับอ่าฮะ ด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมก็อ่า มีพื้นที่ใช้สอยประมาณนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายนะครับแล้วการพับเบาะนี่ก็ง่ายครับนี่ครับพับเบาะมาปุ๊บ ไปลักษณะนี้เลยครับนี่เห็นไหม มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับไปแล้วอันนี้ครับการพับเบาะแถวที่สามนะพอ พับแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตรงด้านท้ายตรงนี้ก็มี บล็อกนะครับกล่องเก็บของมาให้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้อจะไว้ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเอาเบาะขึ้นนะครับนี่ครับง่ายๆนะครับดึงขึ้นมาครับ ง่ายมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยอ่ะผมก็ให้ดูเหมือนกับด้านขวาครับสภาพล้อแม็กสภาพยางสวยนะครับไม่เป็นรอยเบียดนะครับ คาทรงคาซีต่างๆสวยนะครับเห็นไหม นี่ แผงประตูก็สวยกริบไม่มีรอยขีดข่วนนะครับใครมองหาอยู่นะใครที่ชอบรถสวยๆ clean ๆนะครับแนะนำคันนี้เลยนะไม่ต้องเป็นอาร์คเดิมนะครับสวยๆฮะ นะฮะ แผงประตู นะฮะดูจากแผงประตูก็รู้แล้วว่าเจ้าของเดิมนะครับเป็นคนรักษารถนะครับนะตรงนี้ เป็นองค์เป็นอาร์คต่างๆโครงสร้างต่างๆนี่สวยนะครับเห็นไหม สวยๆนะครับเหมือนรถป้ายแดงง่ายๆรถปีสองพันยี่สิบสองด้วยไม่ วิ่งแค่หลักหมื่นเองนะครับไม่ต้องไปออกป้ายแดงป้ายแดงมีประมาณล้านสี่ครับผมตัวนี้ ตัวเริ่มต้นนะนะประมาณล้านสี่แต่มาออกมือสองนี่ราคาไม่ถึงเก้าแสนแน่นอนนะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดฝาโปรงหน้าท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็ จะแนะนำให้ท่านผู้ชมสังเกตอะไรเป็นอันดับแรกนะครับเวลาท่านผู้ชมไปดูรถดูกันผมเปิดฝาโปรงหน้าแล้วนะครับอ่าอันดับแรกนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับหัวน็อตนะครับนี่หัวน็อตนี่ จุดแรกเลยนะครับ เปิดรถมาหัวน็อตนี่ต้องไม่มีการขยับนะครับนะ อันดับสองนะครับ จุดที่สองคือเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆของฝาโปร่งหน้านะครับนะ ความบางนะครับ จุดที่สามนะครับน็อตแก้มต่างๆเนี่ยฮะอ่าฮะน็อตเดิมนะครับ แล้วมาถึงกับคานรับไฟใหญ่หน้าขวา คานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายนะครับ แผ่นเพจนะครับเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีการเลาะแผ่นเพจแล้วติดแผ่นเพจใหม่ แก้มหน้าซ้ายนี่น็อตฝาโปร่งหน้าซ้ายนี่บอกเลยว่าเป็นรถเดิมแน่นอนนะครับอะไหล่ต่างๆนะครับ ไม่มีขยับนะครับท่านผู้ชมนะท่อคงท่อแคทอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหม ไม่มีการเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมสวยๆนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์หลักอีกรุ่นนึงครับ ไว้ใช้งานผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวนี้นะบ้านเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่านะครับ ว่าตัว Active โฉมเนี้ยมันมีออปชันอะไรบ้างป่ะไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ Active กันเลยนะครับนะบอกเลยว่า Active นะเดิมๆเลยนะเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่นะครับแต่ทางเรานะครับอ่าเห็นว่ามันเป็นเบาะผ้าแล้ว เราก็เลยดำเนินการเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้ทั้งคันนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเบาะหนังให้ทั้งคันเลย เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะเบาะอันนี้นะครับจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ จะเป็นเบาะ manual อยู่นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าใช้รางสไลด์นะครับ ตรงนี้อ่าฮะตรงนี้บอกเลยว่าก็โอเคนะครับนะจากเปลี่ยนจากเบาะผ้ามาเป็นเบาะหนังนะครับนะเนี่ย กุญแจนะครับก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับอ่า เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ กุญแจมีดอกเดียวนะครับ ตรงนี้ สตาร์ทฟังเสียงเลยครับนี่ฮะ ปึ๊บนะ อันนี้เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะครับ ท่อไม่ได้ทำนะครับ ท่อแคทไม่ได้ตัดนะครับท่านผู้ชมนะ เรามาเริ่มดูออปชันกันเลยนะครับ ตัว Active นะครับ อ่า ก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ เห็นไหมเป็นพวงมาลัยสามก้านพวงพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag นะครับมีมาให้แค่นี้เอง การปัดลมฝน manual นะครับ ไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้า manual เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ออโต้นะครับ รถคันนี้นะครับ นี่เห็นไหม รถปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานมาแค่ สามหมื่น นะครับ หกร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเป็นรถใหม่แท้แน่นอนนะครับตรงนี้ นี่ครับเครื่องเล่นนะครับอ่าเห็นไหมถ้าเป็นตัว Active นะครับเครื่องเล่นของเขาจะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอหนึ่งดินนะครับ หรือว่าเป็นหน้าจอคาสเซ็ตนะครับ แต่เราเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ารองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ manual อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ออโต้นะครับนี่นะใช้มือนะครับตรงนี้นะครับอ่าฮะ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับนี่ power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ ตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ ระบบเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้าง โหมด safety ก็เป็นพวกโหมด Idle Stop นะครับโหมดกระลื่นถลายนะครับโหมดลงที่ลาดชันนะครับเบรกมือนะเป็นเบรกมือ ไฟฟ้าแล้วนะครับนะเบรกมือไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ที่วางแก้วต่างๆครับที่วางโทรศัพท์ต่างๆมีให้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตูที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของด้านบนนะครับมีสองเกะนะครับ แล้วในนี้ก็จะเป็นพวกอ่าเกะเก็บเอกสารต่างๆของรถคันนี้นะครับภาษีของเขาก็จะขายวันที่สามเดือนเจ็ดปีหกแปดเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกคู่มือการใช้รถต่างๆนะครับนี่ เราไม่เข้าใจอะไรเราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนี่ คู่มือการใช้งานรถนะครับตรงนี้นะ สมุดรับประกันนะครับหรือว่า warranty นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้อ่า รถคันนี้นะครับผมให้ดูเลยครับรถคันนี้ เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับอ่าเลขตัวรถก็เป็น เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ นะครับ แปดเจ็ด จี เอ็น ที ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ เลขเครื่องยนต์ก็เป็น อาร์ แซด สี่ นะครับ อี เอ็กซ์ วาย นะครับ หกสองแปดเก้า นะครับท่านผู้ชมนะเป็นรถมือเดียวนะครับลำดับที่หนึ่งเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชม รถของเรานะครับถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับรถคันนี้ก็ยังสามารถเข้าศูนย์บริการต่ออีกได้นะครับท่านผู้ชม หรือนะครับหรือการที่ท่านผู้ชมออกรถกับผมนะครับผมก็ยังรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่นโลนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าผ้าหลังคานะครับอันนี้อ่าเป็นผ้าคล้ายๆกับมะหยี่นะครับเป็นผ้าหลังคาสวยๆนะครับไม่เป็นขุยนะครับม่านบังแดดมีมาให้นะครับซ้ายขวานะครับสวยๆนะครับไฟอ่านมาที่เป็นสีส้มนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าดูโดยรวมๆนะครับตัว หนึ่งจุดเก้า Active เนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะครับท่านผู้ชมนะดูดูไปก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะออปชั่นหรือว่า safety ต่างๆมาให้ครบนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่สองดีกว่านะครับว่าผมเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่สองแล้วจะรู้สึกอย่างไรการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามขึ้นอย่างไรเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองแล้วนะครับนะ เรามาดูออปชันกันเลยออปชันของเขานะครับก็จะมีพนักเท้าแขนอ่าขาดไม่ได้นะครับที่วางแก้วนะพร้อมถาดรองน้ำนะครับตรงนี้อ่าที่วางแก้วตรงประตูนะครับมีมาให้ซองเก็บเอกสารหลังเบาะนะครับมีมาให้ ช่องเสียบ power outlet นะครับมีมาให้ตรงนี้นะครับ ตู้ control air ตู้ที่สองตรงนี้นะครับเห็นไหมครบๆนะครับตรงนี้ ไฟอ่านแผนที่สีส้มนะครับอ่าตรงนี้ ก็โดยรวมๆก็ไม่ขี้เหร่ครับก็ออปชั่นก็เหมือนรถ พี พี วี ทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า แต่จุดไคลแม็กซ์คือห้องโดยสารแถวที่สามนะครับว่าเราขึ้นไปนั่งแล้วเข้าไปนั่งแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรนะครับนี่ครับจากสาธิตให้ดูนะครับ การขึ้นลงนะครับเหมือนกันครับเหมือนกันทุกรุ่นเลยหนังเบาะครับเบาะก็จะดีดลักษณะนี้ครับเหมือนกับ เอ่อ Fortuner เหมือนกับ Pajero เลยเหยียบบันไดข้างนะครับ ก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสาร แถวที่สามนะครับนี่ เข้ามาแล้วนะครับอ่าขึ้นง่ายนะครับแค่เราเหยียบบันไดข้างครับก้าวเข้ามานั่งครับเข้ามานั่งแล้วนะ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ข้อดีของ MU-X นะครับเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่สามแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับหนึ่งคนสองคนนั่งสบายเลยครับท่านผู้ชมนะ ยังไงนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับฝาก MU-X คันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะ เดี๋ยวก็จบคลิปนะครับเดี๋ยวเอารถคันนี้ขึ้นดูช่วงล่างนะครับอ่าเหมือนทุกๆคลิปเลยให้ดูซิว่าโช้คพร้อมใช้งานไหมรั่วซึมไหมลูกหมากต่างๆนี้มีขาดมีเยอะไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับเดี๋ยวเรามาดูสมรรถนะช่วงล่างของตัว Isuzu Active นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนนะครับว่าช่วงล่างมันสมบูรณ์ขนาดไหนครับเริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังนะครับช่วงล่างด้านหลังนี้จะเป็นกระบอกโช้คนะครับพร้อมกับสปริงนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า พี พี วี เอกลักษณ์ของ พี พี วี จะเป็นแบบนี้นะครับมีโช้คมีสปริงแล้วก็มีชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังมาให้นะครับนี่ชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างครับ ให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเนี่ยท่านผู้ชมนะมันไม่ฉีกไม่ขาดยางกระแทกต่างๆนี่ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะไม่ฉีกไม่ขาดยางหุ้มแหลกต่างๆครับลูกหมากปลายแหลกต่างๆเนี่ยครับมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดชุดกันโคลงนะครับชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้าก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ผมบอกเลยว่า ช่วงล่างนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับนี่อ่ะ ดูกันง่ายๆครับถ้าเกิดมันรั่วมันซึมนะครับแสดงว่าหมดสภาพนะครับแต่นี่มันยังอยู่ในสภาพที่ไม่รั่วไม่ซึมไม่ขาดพร้อมใช้งานแน่นอนไปท่านผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปโดดคอสะพานดีกว่านะว่า Isuzu Active คันนี้ช่วงล่างมันจะดีขนาดไหนไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วนะเดี๋ยวเรามาทดลองขับรถกันเลยนะครับว่าช่วงล่างของรถคันนี้ มันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับนี่ผมโดดคอสะพานเลยดีกว่านะครับ โดดคอสะพานเลย โดดมาแล้วไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างดีนะเครื่องดีนะเกียร์ดีนะคันนี้นะครับผมย้ำอีกรอบนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าโอ้โห นี่ครับทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับ ไม่รอรอบนะครับไม่รอรอบไม่อืดเหมือนที่ใครต่อใครพูดนะครับผมบอกเลยว่าที่ผมเหยียบมาบางเนี้ยมัน smooth อ่ะมัน smooth เลยว่าเครื่องเกียร์นี่เปลี่ยนทุกจังหวะดีอ่ะบอกเลยว่าขับนิ่มๆเลยครับท่านผู้ชมนะอ่ะ ยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปฟังราคากันอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Active นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมาขายเท่าไหร่ไปไปฟังราคากันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดู รถนะครับทุกซอกทุกมุมแล้วนะ test drive เรียบร้อยแล้วนะครับเราฟังราคากันเลยดีกว่านะว่าวันนี้ผมเอา ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา แปดแส แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ ออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ตลอดอายุสัญญา สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะครับ คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิคาศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.